ใช่ไหมฮะถ้าคุณเห็นพระที่ทำลูกอมสายสิญจน์ แน่นอนเชื้อสายมอญ นะเจอในเหรียญจานตัวทำเชื้อสายลาว เจอในเหรียญจานขอมจะไทยยังไงอ่ะ ก็ที่จานอยู่ยังเป็นภาษาขอมอ่ะ แล้วมันจะเป็นไทยยังไง ในอดีตมีไหมตะกรุดจานภาษาไทยนะโมพุทธายะนะมะพะทะเขาก็จานเป็นตัวขอม ถ้าเป็นมอญก็จานกลมๆเพียวเวียเมียจ๊ะ ไหนอะไหนที่จานภาษาไทยล่ะ มันไม่มี เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วคราวนี้มาที่ข้อสงสัย พระที่ทำเนื้อเล่นแร่แปรธาตุ มีการบันทึกว่าไปเรียนจากที่อื่นไหมที่ไม่ใช่ถ้ำขุนแผน ผมกล้าพูดคำตอบคือไม่มี พระที่เรียนวิชาสะกดธาตุ ต้องมาเรียนที่สำนักถ้ำขุนแผน จังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมด โดยสืบสายตำราจากตำราของถ้ำขุนแผนตำราที่อยู่ที่หลวงปู่ยิ้มเนี่ย ซึ่งต้นสายตำราของการเล่นแร่แปรธาตุแร่กายสิทธิ์ ก็คือ ท่านผู้ผู้อ่อง แม้กระทั่งการทำผงยาจินดามณีก็เป็นวิชาของมอญ ผมบอกแล้วมอญ featuring กับลาว ถ้าฉะนั้นลาวกับมอญจะใช้วิชาที่ใกล้เคียงกัน หนักสุดย้อนมาถึงตรงนี้เลย นะครับ พระล่วงลางปืน ใช้ของไหม พระร่วงรางปืน ใช่ของขอมไหม เพื่อนๆตอบผมหน่อย ผมมีความสงสัยเกี่ยวกับพระร่วงรางปืนมานานแล้วเพราะ มันคือตะกั่วสนิมแดง ถ้าคนไม่รู้ว่าตะกั่วมีเฉพาะเมืองกาญน่ะ ก็จะไม่สงสัย ไอ้ผมอะ สงสัยเพราะตะกั่วมันมีเฉพาะเมืองกาญไง ถามว่าทำไมผมจึงศรัทธาว่าถ้ำขุนแผนผมถือว่าผมเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆไปรู้ความลับของวัดถ้ำขุนแผนถ้ำภูพระถ้ำตะลุงถ้ำมะละแมงที่ถูกปิดตายมากว่าห้าสิบปี ทำไมผมจึงไปรู้เรื่องราวเหล่านี้ แล้วที่ผมใช้ตลอดคือของวัดถ้ำขุนแผน ถ้าวันนี้ผมมีความสงสัยว่าพระล่วง ลางปืนพระล่วงตะกั่วสนิมแดงไม่ใช่ขอมล่ะ ไม่ใช่ขอมสร้างอ่ะ เพื่อนๆเชื่อผมไหม อืม ขอมมีเทวรูป ไม่เถียง ขอมมีเทวรูปสำริดผมไม่เถียง เพราะยุคสำริดคือยุคดั้งเดิม ผมไม่เถียงเลย ผมก็มีเทวรูป ของขอมเยอะ ใช่ไหมจะเป็นพระนารายณ์จะเป็นพระแม่อุมา มีเยอะ เราเข้าใจว่า พระล่วงเป็นขอมเพราะแตกที่ลพบุรี เราเจอที่ลพบุรี แล้วผมถามว่าปัจจุบันลพบุรีมีขอมปะ ลพบุรีมีลาวอยู่ไหม ลพบุรีมีจีนอยู่ไหมทุกวันนี้ มีคนจีนอยู่ลพบุรีไหม ปัจจุบันลพบุรีมีคนเขมรอยู่หรือเปล่า น่าสนใจนะ น่าสนใจ มันก็ย้อนไปว่า ขอม ถูกขับไล่หรือล่มสลายจาก พื้นที่ลพบุรี ไปไหม นั่นมันคือคำตอบ เพราะอะไร ไม่เคยเจอพระล่วง ในปราสาทขอม แต่พระเครื่องต่างๆเหล่านี้เจอในเจดีย์ แล้วขอม สร้างเจดีย์ไหม สิ่งที่น่าคิดคือขอมสร้างเจดีย์ไหม วัฒนธรรมของขอมอะสร้างเจดีย์หรือเปล่า คนขายพระก็ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าพูดแบบคนยุคเก่าแล้วขายได้ วันนี้เราไม่คุยเรื่องซื้อขายกัน เราคุยว่าขอมสร้างเจดีย์ไหม ขอมสร้างปราสาทผมเชื่อ แต่ขอมสร้างเจดีย์ไหม แล้วพระที่เจอเจอในเจดีย์หรือเจอในปราสาท สิ่งที่ทำให้ผมสงสัยคือทำไมพระร่วงของขอม เป็นตะกัวซึ่งตะกัวไม่มีที่ลพบุรี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมว่าตะกัวไม่มีที่ลพบุรี เทวรูปสำริดใช่ อันนั้นของขอม แต่เอาง่ายๆให้แปลกันง่ายๆว่า พระร่วง สร้างก่อนอาณาจักรละโวล่มสลาย หรือหลัง เราไม่เอาคำว่าหรือเปล่า เราเอาว่าขอมสร้างเจดีย์ไหม พระร่วงเนื้อตะกั่วเนี่ย สร้างตอนขอมอยู่ที่ลพบุรีหรือขอมไม่อยู่แค่นั้น อืม ตอนขอมอยู่ใคร พระชัยวรมันใช่ไหม พระชัยวรมันอยู่สร้างเทวรูปผมไม่แปลกใจ แต่พระร่วงสร้างจากพระชัยวรมันหรืออาณาจักรขอมล่มสลายแล้วสยาม เข้าไปยึดครองลพบุรีได้ไหม ซึ่งเนื้อตะกั่วสนิมแดงไม่ได้เก่าเท่าสำริดสนิมหยก ห้าร้อยปี เนื้อเดียวกับ นะ อู่ทองวัดเหนือ เนื้อเดียว เนื้อเดียวกันสนิมเดียวกันกับอู่ทองวัดเหนือเอา เออ อย่าเพิ่งดูที่ศิลปะ ผมผมดูที่วัสดุก่อน อ่าพี่สุพนัทเราน่าคุยกัน ใช่ไหมฮะ ขอไม่สร้างเจดีย์ วัฒนธรรมการสร้างพระเครื่องบรรจุในเจดีย์ มันเป็นวัฒนธรรมส่วนใหญ่ ของมอญ แต่ที่ผมสงสัยสุดคือว่าเนื้อตะกั่วสนิมแดง แน่นอนมีเมืองกาญ พระชัยวรมันไม่มีเอาง่ายๆเอา น่าสนใจนะคำสันนิษฐานของผมข้อสงสัยของผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ผมมีความเชื่อมั่นว่าพระชัยวรมันไม่สร้างพระเนื้อตะกั่วสนิมแดง แค่นั้น ผมว่าเขาไม่มี ผมว่าเนื้อตะกั่วมันมีที่เมืองกาญ แล้วดูพระร่วงลางปืนเนี่ย หรือพระเนื้อสนิมแดงตะกั่วสนิมแดงหมดไม่ได้แตกต่างอะไรจากพระร่วงเมืองกาญเลย ทั้งเนื้อทั้งสนิม ทั้งอายุ เป็นไปได้ไหม ที่สยาม เข้าไป ยึดครอง ละโว ขับไล่พระเจ้าชัยวรมันหรือเหมเขมรเนี่ยล่มสลายไปแล้วก็ไปสร้างเจดีย์ไว้ แล้วก็ทำพระไปใส่ไว้ นะและก็ให้เกียรติ หรือสร้างศิลปะของพระเครื่องนั้น นะให้ แต่เอาจริงอะพระเทิดหน้าก็ไม่ได้เหมือนขอมหน้าก็เหมือนสุโขทัยอะ พระเทิดเนี่ย หน้านึกก็ไม่หน้าก็ไม่ได้เหมือนขอมเอาแต่พอเราบอกว่าเป็นขอมอะ แพงไง เพราะประวัติศาสตร์ไทยเขาเขียนว่าขอมอยู่ก่อนเขา แล้วจึงจะมาเป็นสุโขทัยแล้วจึงจะมาเป็นอยุธยา ซึ่งจริงๆเขามีมาพร้อมกันน่ะ ก็อยู่เมืองใครเมืองมันนั่นแหละ อ่ามันเหมือนกับ ผมสมมุตินะ อ่าผมเป็นสสราชบุรี คนหนึ่งเป็นสส นะครับเชียงใหม่คนหนึ่งเป็นสสนะลพบุรีอายุเท่ากัน แต่ประวัติศาสตร์กลับเขียนว่าสสสุโขโสขลพบุรีตายก่อนจึงจะมามีสสสุโขทัยแล้วจึงจะมามีสสราชบุรี อืม สิ่งที่ผมสงสัยมานานคือเนื้อตะกั่วไม่มีในลพบุรี ถ้าจะมีคือเอาจากเมืองกาญไป แล้วศิลปะที่สร้างออกมาบางอย่างก็ไม่ใช่ขอมจ๋าไม่ใช่เทวรูปอ่ะ นั่นแหละประเด็นก็คือว่า แต่วัฒนธรรมการสร้างพระใส่เจดีย์มันเป็นวัฒนธรรมของมอญ แล้วพระกุก็เจอจากเจดีย์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งเจดีย์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็มีทุกจังหวัด ผงสุพรรณก็แทกจากเจดีย์กุวัดพระศรีไง ก็เป็นอู่ทองไง ราชบุรีเนี่ย นะพระกุวัดอรัญญิกไงเจดีย์ยอดปางวัดอรัญญิกไงก็มีพระล่วงไง เห็นป่ะแล้วที่แตกเนี่ยก็แตกจากนะ ยอดปางเจดีย์วัดพระศรี ไม่ได้แตกจากในปราสาท ก็เลยน่าคิดว่าเออ สรุปแล้ว มันใช่ขอมไหม แต่สำหรับผมอะแค่คิดขำๆว่าไม่ใช่ขอม แล้วก็คิดว่าคุณไม่ต้องแปลกใจ อุ้ยวันนี้มาแยกราคา อันนี้ลพบุรีแพง อันนี้เมืองกาญอันนี้ราชบุรีแต่ถ้าคุณดูจริงๆเนื้อเดียวกัน สนิมเดียวกัน แล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่ขอม ก็เหมือนสมัยก่อนนะเอาบัวเข็มไปยัดเป็นขอมอะ บัวเข็มนะ ไม่ใช่ขอมบัวเข็มมันมอน นะครับอ่ะผ่านไปอันนี้แค่สันนิษฐานสงสัยเฉยๆ เอางี้ดีกว่า อายุของพระร่วงรางปืนนะกี่ปี ถ้ามันเป็นสนิมเดียวกับวัดเหนือมันจะพันกว่าปีได้ไงครับ แค่เจอที่ลพบุรี อืมนะครับ ก็คือตอนนั้นน่ะนะครับสยามเขาไปยึดครองพื้นที่ ของลพบุรีแล้วเขาก็สร้างไว้แต่เราปลูกฝังกันจังว่าลพบุรีคือขอม อะไรที่แตกตรงนั้นต้องเป็นขอมหมดเพราะได้ราคา เห็นไหมฮะ นะอะไรที่แตกจากจังหวัดนั้นเป็นขอมหมดเพราะได้ราคา ซึ่งจริงๆผมแค่ สงสัยไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่ะผ่านไปอันนี้ความสงสัยของผมก่อน สิ่งที่ผมบอกเสมอว่าเวลาผมซื้อพระ ไม่มีราคากลางสำหรับผมผมซื้อในสิ่งที่ผม รู้ข้อมูลผมตั้งราคาด้วยตัวผมเอง ผมซื้อสิ่งที่ผมชอบ บางคนบอกแบบนี้เขาขายได้สามสี่หมื่นผมไม่ซื้อเพราะผมไม่ชอบผมผิดไหม บางอย่างบอกโอ้โหแบบนี้ทำไมผมซื้อ แล้วเขาไม่เล่นทำไมผมซื้อแพงผมจะจ่ายตังค์ซื้อสิ่งที่ผมชอบผิดบาปอะไรไหม นะฮะอ่ะก็ฉะนั้นน่ะเลิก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 ยึดติดกับพระไทยก่อน แม้กระทั่งพระ ที่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงให้เป็นผู้แปลงญัตติ จาก มหานิกายเป็นธรรมยุติกายยังเป็นพระมอญเลยอะครับ แสดงว่าตอนนั้นน่ะไม่มีไทย ยังไม่มีคำว่าไทยเกิดขึ้น แต่ปัจจุบันเราเล่นพระเนี่ยเรารับไม่ได้ครับ ที่จะบอกว่าพระที่เป็นมอญพระที่เป็นลาวพระที่เป็นเขมรเก่งกว่าพระที่เป็นไทย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะ ไม่เชื่อว่าปู่สุขเป็นมอญ ไม่เชื่อว่าพ่อทา นะเป็นลาว ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด แล้วคิดว่าพระไทยต้องเก่งที่สุดมีตำราไหนที่บันทึกเป็นภาษาไทยมั่งครับ ผมเห็นมีแต่ถ้าคุณไม่เคยเห็นตำราเหมือนผมคุณก็ไม่รู้ไงผมเห็นตำราโบราณก็มีแต่บันทึกเป็นภาษาขอมเป็นภาษาลาวเป็นภาษามอญ ก็แค่นั้น นะครับอ่ะมา ครับ ดงตาลฮือฮาอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วย เอางี้ดีกว่าใครมีดงตาลสวยๆอะ แบบสวยกว่าที่ผมมีอะผมซื้อให้องค์เจ็ดหมื่นส่งมาขายผมที ผมฝากไปถึงคนที่ถือพระสวยๆ ของวัดดงตาลนะ สวยจริงๆอ่ะผมซื้อให้เจ็ดหมื่นอยากได้ส่งภาพมาขายผมที สวยกว่าที่ผมไลฟ์อ่ะ ผมจะซื้อเจ็ดหมื่นผิดไหม เพราะผมคิดว่าเนี่ย พุทธคุณเขามากกว่าแล้วพระแบบเนี้ยไม่ลดคุณค่า นะครับอ่ะ แนะนำพระทางอีสานได้ไหม ผมจะต้องแนะนำอะไรครับวันนี้มีคนถามผมที่สนามบอล ว่าเขาเล่นพระอะไร ผมบอกเลย คุณแขวนพระที่คุณรู้จักดีที่สุดแล้ว คุณจ่ายตังค์ซื้อพระที่คุณรู้ คุณจ่ายตังค์ซื้อพระที่คุณรู้พุทธคุณคุณชอบ คุณดูพระองค์นั้นกี่ครั้งคุณก็มีความสุข แต่ถ้าคุณจ่ายตังค์เพราะเชื่อคนอื่นว่าดี คุณจะกลับมานั่งสงสัยว่ามันดีจริงไหม แล้วต้องเอาพระองค์นั้นไปนั่งถามว่าราคาเท่าไหร่ ไม่มีความสุขหรอกครับ ซื้อพระที่ตัวเองชอบซื้อพระที่ตัวเองรู้ดีที่สุด นะ